โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2465 มีเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา อยู่ในพื้นที่ของวัดจันทราวาส เลขที่ 2/1 ถนนบริพัตร ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2568 มีบุคลากรประกอบด้วย ผู้บริหาร 3 คน คือ ดร.รัชนีพันออด ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางธัญรักษ์สินทวี รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการ นางสาวกนกวรรณมุทาการ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริหารทั่วไป คติพจน์ของโรงเรียน สุดสูสังละพเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา คำขวัญของโรงเรียน นักเรียนดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ทักทายไหว้กัน พบพระทุกวันอังคาร สีประจำโรงเรียน สีฟ้าและสีเหลือง วิสัยทัศน์ สร้างเสริมคุณธรรม เน้นย้ำวิชาการ ประสานภูมิปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมใช้เทคโนโลยี มีประชาธิปไตย ห่างไกลยาเสพติด สุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายแข็งแรง ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ สู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส เปิดสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในปีการศึกษา 2567 ได้เริ่มเปิดสอนหลักสูตรความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ภาษาอังกฤษ Mini English Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยนักเรียนจะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาสุขศึกษากับครูชาวต่างชาติ โดยมี co-teacher ดูแลให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนเพิ่มเติม ในรายวิชาภาษาจีน ให้แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเพิ่มทักษะด้านภาษา และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาสเป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องตั้งแต่วัยเยาว์ โรงเรียนจึงได้ขับเคลื่อนหลักสูตรการป้องกันการทุจริต เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรม นางธัญรักษ์สินทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ได้เข้ารับการอบรมสัมมนาเรื่อง ผู้บริหารสถานศึกษาแกนนำในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ณ โรงแรมริเวอร์ไซด์กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 กันยายน 2566 และได้นำความรู้มาพัฒนาสู่การบริหารจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน เพื่อเป็นต้นแบบในการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยในเวลาต่อมา โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตในสถานศึกษา และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 โดยประกาศใช้สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมจำนวน 40 ชั่วโมงต่อปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2567 เป็นต้นไป การจัดการเรียนการสอน เน้นการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถ คิด แยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม มีความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ยึดมั่น สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม กระบวนการเรียนรู้ถูกออกแบบให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ผ่านการคิดวิเคราะห์ การอภิปราย การแก้ปัญหา การทำโครงงาน และการเรียนรู้ตามขั้นตอน 5 Steps เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ตระหนัก และเห็นความสำคัญของการต่อต้าน และป้องกันการทุจริตอย่างแท้จริง นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ถูกต้อง โดยในแต่ละระดับชั้น มีครูผู้รับผิดชอบจัดการเรียนรู้ดังนี้ ครูชัญญาสุวรรณ รับผิดชอบการสอนรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีครูสรัญญาหอสกุล เป็นผู้สอนร่วมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูกฤชพรจุ้ยสำราญ รับผิดชอบการสอนรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูชาลีทองย้อย รับผิดชอบการสอนรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นอกจากการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนยังได้ขับเคลื่อนโดยบูรณาการกับการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการสร้างเสริมวินัยในสถานศึกษา ผ่านโครงการหลากหลาย เช่น การได้รับความอนุเคราะห์ ครูฝึกทหารจากมณฑลทหารบกที่ 15 ค่ายรามราชนิเวศ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ และฝึกระเบียบวินัยให้แก่นักเรียน ตามโครงการสร้างเสริมระเบียบวินัยในสถานศึกษา รวมถึงโรงเรียนได้จัดกิจกรรมตอบปัญหาคุณธรรม ดี ชั่ว ปกติ ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องในกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียนทุกคน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนและนักเรียนได้รับความสำเร็จอย่างน่าภูมิใจ อาทิ โครงงานเรื่อง นิทานต้านทุจริต ส่งเสริมคุณธรรม อดใจไว้ก่อนนะติน ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่สะท้อนถึงการต้านทุจริต ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการประกวดในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาค ประจำปีการศึกษา 2567 ณ เทศบาลเมืองกาญจนบุรี และจากกิจกรรมตอบปัญหาคุณธรรม ดี ชั่ว ปกติ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จนมีการต่อยอด ได้คัดเลือกตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมแข่งขันในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา 2568 และก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนระดับภาค และได้เข้าร่วมการประกวดระดับประเทศ ณ เทศบาลนคร สกลนคร จนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของผู้เรียนที่เติบโตขึ้นทั้งด้านความรู้ ความคิด และคุณธรรม การดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตในสถานศึกษา ของโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ก่อให้เกิดผลดีอย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ 1. นักเรียน เสาหลักแห่งคุณธรรม 1.1 สร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมได้อย่างชัดเจน เห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์และมีจิตสำนึกที่เข้มแข็ง สามารถปฏิเสธการทุจริตได้ 1.2 ปลูกฝังจิตสำนึก ให้นักเรียนมีความละอาย และไม่ทนต่อการทุจริต ด้วยจิตวิญญาณสตรอง จิตพอเพียง ต้านทุจริต 1.3 พัฒนาพลเมืองดี เข้าใจบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบต่อสังคม ในการต่อต้านการทุจริตอย่างแท้จริง 2. โรงเรียน ศูนย์กลางแห่งความซื่อตรง 2.1 ยกระดับคุณภาพ เป็นหลักสูตรที่ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้โดดเด่น ในมิติของการสร้างคุณธรรมจริยธรรม 2.2 สร้างชื่อเสียง ได้รับการยอมรับ และมีผลงานเชิงประจักษ์ จากการที่นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการประกวดโครงงาน และกิจกรรมตอบปัญหาคุณธรรม ทั้งในระดับภาคและระดับประเทศ 2.3 ขับเคลื่อนการเรียนรู้ มีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นการปฏิบัติจริง สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการสร้างจิตสำนึกที่ดี 3. สังคม รากฐานสู่ความยั่งยืน 3.1 สร้างอนาคตสดใส เป็นการลงทุนเพื่อสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี ไม่ทนต่อการทุจริต ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ 3.2 ลดปัญหาทุจริต ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมไทยที่ไม่ทนต่อการทุจริต ปูทางสู่สังคมที่โปร่งใส เป็นธรรม และยั่งยืน 3.3 แรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้สถานศึกษาอื่น ได้เห็นถึงความสำคัญ และแนวทางการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาสจะยังคงมุ่งมั่นดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต และพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมไทยให้โปร่งใสและยั่งยืนต่อไป